3HR เครื่องนี้เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้าน RockleeBike เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จของลูกค้าเองนะครับ จากตอนแรกที่ไม่สามารถ เปิดเครื่องติดด้วยพลังงานแบตเตอรี่ แล้วก็ ชาร์จไฟเข้านะครับ ตอนนี้ก็กลับมาชาร์จไฟเข้าได้ตามปกติ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานปกติดีนะครับ เลื่อนลง นะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ สตาร์ทนะครับ ย้อนกลับนะครับ ไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ปิดไฟหน้าจอเปิดไฟหน้าจอนะครับ ใส่สายชาร์จนะครับ นี่นะฮะก็ขึ้นสถานะการชาร์จปกติ อันนี้ชาร์จไฟเต็ม 100% แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ไว้ใจร้าน RockleeBike เราก็ยินดีให้บริการนะครับ นะฮะจะ ต่อสายชาร์จอีกสักกี่ครั้งก็ยังใช้งานได้ขอบคุณครับ